สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ฝนตกเสร็จแล้ว แดดออกนะคะ แดดออกวันนี้ก็ ฟ้าเปิดนะคะ เรา หลังจากฝนตกไป ที่นี่จะเป็นเหมือนเจอพายุนะคะ คืนก่อนนั้นแล้ว พายุแรงมากนะคะ เป็นพายุแบบเป็นลม เลยทำให้ต้นไม้ บริเวณสวนของเรานะคะ ล้มหักระเนระนาด อันนี้ต้นสักค่ะ ก็ล้มลงมานี่เก็บ ตัด เก็บกองไว้แล้วนะคะ แล้วทีนี้ มันก็สามารถพายุลูกนี้สามารถทำลายต้น ทุเรียนได้นะคะ แต่ต้นทุเรียนไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่มีต้นโล่มล้มต้นโค่นอะไรเลย คือต้นทุเรียนอยู่ปกติมาก แต่เผอิญว่ามีต้นเนี้ยค่ะ กำลังแบบ ใบสวยกำลังได้เลย ต้นสักค่ะล้มลงมาฟาด กิ่ง ข้างนี้พอดี เลย เสียดายนิดนึง ต้องตัดกิ่ง ฝั่งนี้ออกนะคะ ต้นใบกำลังสวยเลยนะคะ ก็ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับลมพายุ ลูกนี้มากมาแป๊บเดียว ไม่นานทำให้ไฟดับ ต้นไม้หักหมดเลยนะคะ แถวนี้เขาก็ ล้มโค่นกันหมดเลย ต้นกงต้นกล้วยอะไรหักกันหมด ความเสียหายของพายุ ไป ไวมากทำให้เราได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะ มีต้นหนึ่งกับ กับกิ่ง เล็กๆนะคะ มีต้นเดียวที่โดนนะคะ ต้นอื่นก็มีบ้าง นิดหน่อยพอทนได้แต่ต้นนี้ทนไม่ได้ แหว่งไปแบบ แล้วเมื่อไหร่จะฟื้นกลับมาก็ไม่รู้ ก็ต้องรอเขาค่ะ บำรุงกันไปอีก นะใบต้นนี้กำลัง แตกพุ่มสวยทรงดีเลย คือใบเขาก็กำลัง ปริ เป็นหางปลาทู นะคะ เป็นใบชุดที่สองหางปลาทู นะคะ ใบชุดสองนะคะ วัน วันนี้นะคะ ก็มาพากันมาดูว่าระยะเขา ถึงไหนแล้วนะคะ มาติดตาม ระยะของใบ ชุดที่สอง นะคะ ต้นที่โดนพายุ ทำลายไปนะ ทำหมายเลขไว้ก็สี่สิบสามเนี่ยค่ะ หวยจะออกหรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นระยะ ฝักดาบนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะคลี่ นะต้นอื่นก็มีเสียหายบ้างค่ะเป็นใบแบบ โหลมแรงมากทำให้ใบเขาพลิก พลิกเลยอะค่ะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ย ใบพลิก ไม่ไม่ได้เป็น กิ่งไม่ได้แบบ ใบไม่หงาย เนี่ยใบพลิกไปเลย สงสารทุเรียน ก่อนที่ฝนจะตกอะค่ะตอนเย็น ก็ฉีดยาฆ่าแมลงไป แล้วก็ใส่พวกจุลธาตุอาหารเสริม กรดสาหร่ายอะมิโนไคโตซานนะคะปกติเลยแล้วก็ได้ใส่สังกะสีไปด้วย เป็นใบที่ มีใบพลิกนะคะเห็นจากรูปทรง คือพลิกเหมือนคว่ำตะแคงไม่ได้ไม่ได้หงายขึ้นนะคะเหมือน เหมือนใบอื่น ประมาณนี้นะก็เนี่ยจะพาพี่มาดูอีก อีกลักษณะหนึ่งที่ลูกเกษตร ให้ดูลักษณะใบ อันนี้ใบที่สองที่เขาออกมานะลูกเกษตรไม่ได้ใส่ปุ๋ย เกล็ดทางใบปุ๋ยน้ำทางใบในระยะใบที่สองเลยนะคะตั้งแต่เขาแตกยอดออกมาเนี่ยดูขนาดใบเขา ถึงได้บอกว่าใส่ชุด คู่หู ตัวนี้ค่ะผสมซิงค์สังกะสีไป ก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะสังกะสีเดี่ยวนะคะ ใบเขาก็ใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นใบใหม่นะคะแต่ว่ามันใหญ่มาก ไม่ได้ใส่เพิ่มอะไรเลยนะที่เป็นปุ๋ยตัวหน้าสูง ส่วนใหญ่ใบก็จะเริ่ม คลี่แล้วก็กลางอะค่ะบางต้นในต้นนี้ เริ่มคลี่กลางมาแล้ว ดูจากใบชุดที่สองที่แตกออกมาเขาจะแตกมาประมาณ ไม่เยอะนะไม่เยอะเท่าใบชุดแรก ก่อนหน้านี้ลูกเกษตรก็ ใบชุดสองจะ ได้ทำการใส่ปุ๋ยสิบห้า ห้า ยี่สิบไปหนึ่งรอบนะคะ เมื่อประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เลยมาดูว่าเขาแตกยอดแตกใบอ่อนดีค่อนข้างดีมากนะคะ ใบสมบูรณ์นะคะ ก็มีสองสูตรนะคะตอนนี้ปีนี้ก็คือน่าจะทำสองสูตรต้นนี้ใบเขียวเข้ม สวยนะคะ เขียวเข้มมันตัน แต่ไม่ได้เข้มแบบดำมากขนาดนั้นนะคะเป็นเข้มเหมือน เขียวแก่ธรรมชาตินะคะบางส่วนเห็นจะเป็นสีเขียวเข้มดำ ดำเกินไปนะคะเขาอาจจะผสม พวกแมกนีเซียมเยอะเกินไปด้วยมันเลยทำให้เขาดำ ดำเกินไปเนาะ แต่ลูกเกษตรไม่ได้ใส่แม็กเลยค่ะใส่ครั้งเดียวรอบ อู้หลายอาทิตย์แล้วค่ะสองอาทิตย์แล้วมั้งคะ ครั้งเดียวล่ะตั้งแต่ทำใบชุด หนึ่งจุดสองมาเนี่ยค่ะ ใบเขาก็เขียวเข้มปกติอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่ได้เข้มมากมีความมันอยู่แล้ว มันวาวอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวกลับมาใบชุดที่สองนะคะ ที่ลูกเกษตรต้องการที่จะทำ ก็กำลังคิดแล้วก็ชั่งใจอยู่ว่าหลังจากนี้ จะใส่สิบห้าห้ายี่สิบต่อไปหรือไม่ นะคะ จนถึงนู่นแหละค่ะ คือจะไม่ใส่แปดยี่สิบสี่เลย เพราะ เพราะมันจะมีสองสูตรเนาะปีที่แล้วเขาก็ใส่แปดยี่สิบสี่ไปด้วยส่วนนี้ แปดยี่สิบสี่ตลอด แต่ปีนี้เนาะ ลูกเกษตรก็ ก็คิดว่า ใส่สิบห้ายี่สิบไปแล้วนะคะ ทั้งสวน หรือจะแบ่งเป็นสองแปลงสิบห้ายี่สิบสองแปลงตลอด ไปจนถึงนู่นเลย จนเห็นตาดอกเลย กับ อีกสองแถวนะคะ ก็จะใส่สิบห้ายี่สิบ ไปจนถึงระยะใบ ใบกลางนะคะ กลางประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลางอีกนิดนึงนะคะ กลางอีก แล้วจะปรับเป็นแปดยี่สิบสี่ ใส่หนึ่งครั้งแค่นั้นพอ แล้วรอดอกหรือไม่นะคะ มีสองแผนนะสองแผน การทำดอก เพื่ออะไร ก็ ตัวสิบห้ายี่สิบที่จะใส่ตั้งแต่ รอบแรกที่ใส่ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งและหลังจากนี้จะใส่ไปตลอดจนถึง เห็นดอกนะคะ ก็จะใส่ต้นที่ ดูแล้วเนี่ยค่ะใบอาจจะไม่ ไม่เยอะมาก เราจะเลือกใส่ต้น สองแถว แบ่งเป็นสองแถวอย่างต้นนี้ใบหนึ่งเขาไม่ได้นะคะ ใบที่แตกยอดออกมาไม่ไม่ได้ไม่พอต้น โดนแมลงทำลายเราก็ต้องเริ่มทำใบใหม่ ใส่สิบห้าห้ายี่สิบต่อไป นะคะ จนกว่าใบจะพอต้น ส่วนใบต้น ที่จะ มีแผนใส่แปดยี่สิบสี่นะคะ <coughs> เป็นต้นที่ใบ เขา หนาเขาเต็มต้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะสมมตินะสมมติเป็นต้นนี้ เราก็จะใส่สิบห้ายี่สิบไปอีก อีกสักหนึ่งรอบ เพื่อให้ใบเขากลาง ระยะที่ใบด่าไปจนถึงใบกลางประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มใส่แปดยี่สิบสี่ไปหนึ่งครั้ง ต้นละประมาณครึ่งกิโล เนาะลองดู แล้วก็อีกทุกทุกอีกสิบห้าวันใส่อีกทีนึงเงี้ยค่ะเป็นต้นละประมาณหนึ่งกิโลประมาณนี้นะคะแปดยี่สิบสี่ แล้วมันจะ มันจะคาบเกี่ยวก็คือ น่าจะได้ลงสารตอน ไม่แน่ใจก็ปลายเดือน กันยานี้หรือต้นเดือน ตุลา สำหรับใบชุดสองนะคะ ก็จะได้ลงสารก็คือใบให้ใบเขา กลางหมดทุกใบแล้ว ใบเพสลัด ทุกใบแล้วนะคะ ก็จะได้เริ่มลงสารเลย ซึ่งตอนลงสารนั้นก่อนหน้าที่จะลงสาร เราก็ใส่ปุ๋ย แปดยี่สิบสี่ไปก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นทางใบ ช่วงที่ใบเขาขี้กลางมาครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ใส่ทางใบนะคะก็ดูว่าอากาศช่วงนั้น เยอะไหมแล้วก็ใส่ตัวหน้าเป็นศูนย์ไปเลย หน้าศูนย์กลางหลังสูง หน้าเป็นศูนย์ตัวกลางตัวหลังสูง แต่ถ้าเป็นช่วงที่เราจะ สะสมอาหารแล้วอากาศมันเปิด เราก็มีตัวหน้าติดมานิดนึง อาจจะเป็นสี่ยี่สี่ยี่สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหกสาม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 สองสามสอง นะคะดูอากาศ หรือจะเป็นปุ๋ยสิบห้าสิบสองสิบเจ็ด นี่นะคะถ้าอากาศ ดีอากาศไม่ได้ฟ้าปิดนะคะเป็นฟ้าเปิด มันแล้วแต่สูตรนะคะอันนี้คือสูตรที่ที่โดยมวลรวมคร่าวๆเดี๋ยวอธิบายบางท่านจะงงเนาะคือในสวนของเราเองในแต่ละสวนเราจะมี การทดลองของสูตรของเรา <coughs> แล้วแต่ว่าจะเลือกสูตรไหนนะ นี่พามาดูก็จะแบ่งเป็นสองสูตรตาม ซึ่งแต่ละสูตรจะดูตามสภาพภูมิอากาศเป็นหลัก ต้นที่ใบไม่พอต้นใบที่เขา มาช้าอย่างเงี้ยจะเป็นการ เฮ้ยทำใบไปก่อนก็ใส่สิบห้ายี่สิบไปอีก นะคะสำหรับต้นที่ไม่ใบไม่พอต้น ใบที่เขาแตกออกมาทีหลัง ก็คือเขาไม่พร้อมที่จะสะสมอาหารอยู่แล้วนะคะแต่ต้นอื่นที่ใบพอต้นแล้ว พอสมควรแล้วเราต้องการใส่ เพื่อการสะสมอาหาร เราก็จะใส่สิบ ห้ายี่สิบไปน่าจะสองรอบแล้วก็ พอใบ กลางครึ่งหนึ่งของต้น นะคะเป็น กลางมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเริ่มใส่แปดยี่สิบสี่ไปหนึ่งรอบ พร้อมกับสะสมอาหารทางใบด้วยสูตร ตัวหน้าต่ำกลางหลังสูงนั่นเอง ก็เลือกสูตรอีกทีว่าจะเป็นตัวหน้าเป็นศูนย์เลยหรือตัวหน้ายังมีติดไว้ นิดหน่อย ก็อาจจะต้องทำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วน การดูแลแมลงนะคะ ทางใบ ก่อนหน้านี้เราก็สลับ สลับกลุ่มนะ สลับกลุ่ม สองครั้งแล้วก็สลับเลย ล่าสุดที่ลูกเกษตรฉีดไป ค่อนข้างที่จะเอาแมลงอยู่กันนะคะ ตั้งแต่ชุดใบซองเขา เขาแตกยอดมาแล้วขี้กลางมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แมลงค่อนข้างอยู่เลยนะคะ คือไม่มีไม่ค่อยมีการทำลาย แบบทำให้ใบร่วงแล้วนะคะ ล่าสุดลูกเกษตรใส่กลุ่มที่เป็น ไทมีท็อกแซมกับ ไพมีโทซีนนะคะ ซึ่งไพมีโทซีนจะใส่สลับประมาณ หนึ่งรอบเว้นหนึ่งรอบอย่างเงี้ยค่ะ ทุกรอบการฉีด จะใส่ไม่ได้นะคะ จะเป็นใส่รอบเว้นรอบไป เป็นเหมือนตัวคุมไข่ในตัว เลยทำให้ไม่เห็นแมลง ตัวใหญ่เลยตอนนี้ ไม่มีเพี้ยจักจั่นเลยนะคะ ก็ดูอยู่ แล้วก็ผสมกับชุดคู่หูบดแพน ไคโตซานกรดอะมิโนตลอด งดใส่สารจับใบ นะคะ แล้วก็เพิ่มสังกะสี แค่นี้ค่ะ ตัวนี้ ที่ผ่านมาก็สลับกลุ่มยาบวกชุดคู่หู แล้วก็สังกะสี แล้วช่วงอากาศที่ยังแปรปรวนแบบนี้นะคะ ก็เลยต้อง ใส่สังกะสีเดี่ยวไปด้วย อันนี้เป็นโซนอีกโซนหนึ่ง ค่ะ ก็แมลงไม่ค่อยเจอนะคะ ส่วนชุดหลังก็จะเป็นยา สารเคมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เตรียมสลับไว้แล้วนะคะ หลังจากเข้าใบกลางๆออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เริ่มคลี่กลางก็จะเปลี่ยนเป็นพวกอีมาอาบาอย่างเงี้ยได้ ผสมกับ กลุ่มสี่ สลับกลุ่มกันอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ สลับกลุ่มกันไปค่ะ สุดท้ายแล้ว หลังจากนี้ลูกเกษตรจะ นำชีวภัณฑ์เข้ามาร่วม ในสวนให้มากขึ้นแล้วนะคะ ทั้งพวกเชื้อบาซิลัส ทั้ง บิเวเรีย ทั้งเมตาไลเซียมนะคะ ก็จะ <coughs> ทำให้การตัดวงจรของแมลง ไปได้นะคะ เพิ่มจุลินทรีย์ในสวนให้ได้เยอะขึ้น แล้วสวนเราก็จะ ปลอดจาก แมลง แมลงอาจจะน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ในสวนเรามีมากขึ้น เหตุผลมีเท่านี้ ก็จะใช้ เนี่ยค่ะ ใบขี้กาให้ได้มากขึ้นเนาะ แมลงไม่ค่อยมีละ เขาก็จะหลบซ่อนอยู่ข้างใน แต่ไม่มีแล้วค่ะ ต้นหลายต้นก็ไม่มีแล้ว ไม่มีแมลงจักจั่นเหมือนรอบ รอบใบแรกเท่าไหร่นะคะ อือฮึ จ้ะเดี๋ยวก็ จะมาบอกวิธีการขยายเชื้อ จุลินทรีย์นะคะเชื้อบาซิลลัสของ ลูกเกษตรจะใช้โอ้ นะคะ ส่วน ข้าวโพดป่าข้าวโพดไร่ข้าวโพดเราก็เกี่ยว เก็บเกี่ยวไปก่อนพายุมาก็ดีหน่อยค่ะคือต้นไม่ ไม่โดนลมไม่ล้มนะคะ นี่ค่ะภาพโดยรวม มาดูว่าใบขี้กลางถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยัง แต่ก็ยังอยู่นะคะก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง เดี๋ยวลูกเกษตรก็จะทำ ทำเครื่องหมายไว้สำหรับต้นที่ จะลงแปดยี่สิบสี่ แล้วก็จะลงสารก่อน ระยะใบที่เขาพร้อม อือฮึ ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็น บรรยากาศตอนเช้าที่แดดออกนะคะฝนไม่ตกแล้ววันนี้ตกไป เช้าตรู่แล้วก็แดดออกก็ถือว่าทำให้พืชได้ปรุงอาหาร ได้รับแสงแดดได้สังเคราะห์แสง ทำให้เขามีใบ เขียวเข้มแก่ไวมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ มาลุยสวนให้พี่ชมเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ วันนี้ก็จะมี ชุดแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะหลังจากคลิป นี้ก็จะมีแนะนำโปรโมชั่น สำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการทดลองใช้ชุดกู้หูซึ่ง ใช้มามากกว่า สี่ร้อย สวนแล้วนะคะทั่วประเทศก็หลายพัน คนแล้วนะคะที่ใช้กัน ลูกเกษตรก็ มาใช้ก็ประหยัดดีไม่ต้อง ใช้หลายตัวค่ะประหยัดง่ายก็ละลายได้ได้ไวแล้วก็ มีตัวปรับสภาพน้ำอยู่แล้วในตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีจุลธาตุ อาหารรองอาหารเสริมครบถ้วน ง่ายแล้วก็เห็นผลไว พืชดูดซึมไปใช้ได้ไวนะคะไม่ต้องรอพืชเปิดปากใบด้วยซ้ำ เพราะเป็น อะมิโนจะเป็นตัวเข้มข้นแล้วก็เป็นตัวหลักในผลิตภัณฑ์ ที่สามารถทำให้ทุเรียนเรา สวยงามได้นะคะทุกตัวเลยเดี๋ยวจะมีปุ๋ย อินทรีย์นะคะของ บริษัท World Class นี้ เข้าร่วมในส่วนของเราด้วยนะคะแล้วก็จะ มาแนะนำใช้วิธีกันต่อไปหลังจากนี้ก็จะเป็นการใช้ ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวแนะนำโปรโมชั่นไว้ให้ สำหรับสารชีวพันธุ์ก็ โปรโมชั่นลด ครึ่งราคานะคะภายในเดือนนี้นะคะ ทดลองกันได้ เดี๋ยวลูกเกษตรก็ จะแนะนำแล้วก็ปรึกษากันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ